ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่
สามเหลี่ยมทองคำแล้ว
ยังไม่ใช่คุณนี่
ทำไมอ่ะ
คุณไม่ใช่เนี่ยคุณ
จุดผ่านด่าน
เราอยู่ จุดผ่านด่าน ของคิงโรมันสปป.ลาวเนี่ยเรากำลังจะข้ามไปฝั่งคิงโรมันนะครับ ครั้งแรกนะครับ เป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศลาวที่คนจีนได้ เป็นเขตปกครองของเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา
เอ๊ะนี่เราอันนี้ได้ขอพรไหม
นี่คือขอพรหน่อยก็ได้อะเอาเรื่องเอาชัย
สวยนะ
ก็เดี๋ยวเรารอพี่ไกด์พาข้ามไปนะครับ วันนี้เราแสดงที่ทองหล่อ8นะครับ
แล้วเขาบอกว่าเราใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้ถ้าไป
รอบนี้ใช้บัตรประชาชนได้แล้วไปแล้วเข้าวันเดียว
ใช่
ถ้าไปหลายวันต้องใช้พาสปอร์ต
ใช่
เดี๋ยวเราข้ามผ่าน เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือข้ามไปกัน ก็เดี๋ยวรอดูว่าการข้ามเรือไปฝั่งคิงโรมันจะเป็นยังไง ก็นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่มากันสองคน
แล้วไม่ทำไมไม่เคยมา
ไม่เคย ครั้งแรกยากมากที่จะได้มาเล่นนะคิงโรมันเป็น
มาละ
โอกาสที่ดีของเรานะครับเราได้
อันนี้ก็คือไกด์
อันนี้พี่ไกด์เรานะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเซ็นเอกสารตรงนี้หน่อยนะคะ
โอเคครับอันนี้
หน้าหลัง
เงินนี้ไว้
ใช้
เจฟ
ทำไม
ชื่อหน้าหลัง
เจฟเชิญครับ
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวถือเข้าไปสแตมป์พร้อมเอกสาร
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเรานั่งเรือผ่านไปกันไปนะครับ ก็เป็นความตื่นเต้นครั้งแรกที่จะได้ไปคิงโรมันนะครับ ว่ามณฑลฝั่งนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่าย เท่าที่เราถ่ายได้นะครับ ถ้าเราไปทำอะไรได้ทันนะครับ แล้วก็พยายามจะให้ชมทิวทัศน์ฝั่งคิงโรมันนะครับ มากกว่าในผับนะ เพราะในผับดูอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง feel ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูซิว่าพวกเราจะตื่นเต้นแค่ไหนใช่ไหมคุณมังกร
ตื่นเต้นตลอดไปไหนก็ตื่นเต้น มารับด้วย
มารับด้วยโอเคครับ
A few moments later.
ผ่านจุดตรวจตม.ไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองรอข้ามเรือนะครับ นี่สถานที่ข้ามเรือของเราเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับนะเห็นไหม นั่นคือ คิงโรมันนะครับ แต่เราต้องเดินทางโดยเรือนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับนี่ครั้งแรกของผมเลย เห็นไกลๆนี่ไหมขออนุญาตข้ามเรือก่อนกับมังกรนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยล้ม
เฮ้ยแต่เราไม่เคยมาจริงๆนะเนี่ย
ไม่เคย เดี๋ยวญาตข้ามเรือก่อนเดี๋ยวเรานั่งเรือก่อนนะครับ เรากำลังจะข้ามตม.นะครับแต่น่าจะถ่ายไม่ได้ก็เลยถ่ายตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราข้ามตม.เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถึงคิงโรมันกันแล้ว พี่ไกด์ก็บอกว่ากลางคืนสวยกว่ากลางวันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นเมืองกลาง
เป็นเมืองกลางคืนนะครับ เดี๋ยวรอดึกๆเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูนะครับ ว่ากลางคืนที่นี่จะสวยงามขนาดไหนนะเผื่อพี่ต่องมาได้สาวกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราขอข้ามตมนะที่นี่ตมเขาค่อนข้างที่จะไม่ให้ถ่ายนะครับผม Let's go
A few moments later.
รถมาแล้ว
นี่รถรับเรา รถมารับเราว้า มาผ่านป่ะ ที่ร้านนี้ดูแลเราดีมากนะครับไม่ได้นั่งเอาผ่านด้วย เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่โรงแรม
รอบนี้เรามาลาว บ่อยจนเขาดูแลเราดีมาก
ดีทุกที่เลย
จากที่แบบว่า <laughs> นอนห้องแบบ
ดีเราจะไปดูห้องเราที่พักนะครับว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนคืนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วไปที่พักกันก่อนดีกว่า ยังตื่นเต้นมากไม่เคยมาคิงโรมันเลย มาเช็คอินก่อนว่าเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องเสร็จแล้วพี่ก็บอกจะพาไปเดินดูรอบๆนะครับ
อาหารเช้า6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าครับ
ครับ
ไปดูห้องกันดีกว่านะครับเป็นไงบ้าง เย้ อุ้ยห้องดีเหมือนอยู่กวางโจวเลยอะ ห้องดีมากสามารถดูบุหรี่ในห้องได้นะครับสำหรับคนที่ชอบดูบุหรี่ครับอย่างพี่ต๋องนี่ชอบเลยดูห้องน้ำด้วยแบบเป็นไงบ้างเปิดไฟไหนวะพี่ต๋อง
นู่นไง
ไหนวะ
นู่นแหละ
ไหนวะ
นี่ติดแล้วแต่ห้องในห้องยังไม่ติด
เฮ้ยห้องน้ำดี จีนเขาจะมีของให้ครบไงเหมือนเกาหลีนะตองนะ
อืม
เหมือน feel เกาหลีอะได้กับห้องดาวผมเดี๋ยว เราพาลงไปเดินเล่นข้างล่างนะครับเดี๋ยวเรานี้เก็บของก่อน ห้องดีว่ะช่วงนี้เนี่ยห้องดีเว้ยทำบุญมาเยอะเว้ยบุญสูงได้นอนห้องดีกับพี่ต๋อง โอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อดีกว่าตอนนี้ขอเก็บของก่อนนะครับ
A few moments later.
นี่ก็ถึงร้านทองหล่อครับผมเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเราแสดงที่นี่แหละคืนนี้
ร้านเกิด
เป็นร้าน แบบ restaurant นะครับกินผับ แต่ว่าเป็น restaurant แหละ
น่าจะร้อนอุบอยู่
เฮ้ยแต่ที่ดีอยู่นะ
นี่ไงใส่
คืนนี้เจอกันนะครับทุกคนชาว ลาวชาวจีนชาวอินโดชาวฟิลิปปินส์อินเดีย ทุกชาติครับเจอกันที่ร้านเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับ พอดีซ้อมไว้
ฮะ
นี่ก็แต่ร้านใหญ่นะพี่ต๋อง
ใหญ่ใหญ่มาก
แพนดูเลยรอบๆใหญ่มาก
อะไร
ครับ อืมอืมอืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเข่าหนักมาก เฮ้ยมือถีบแล้วพี่เนี่ย
ปึ๊บ
เครื่องดีเจ มันต่อได้
เป็นไงพี่ไหล
ดีต่อยมวย
เอาไปเป็นบอกไม่เป็น
โอ้
คือเล่นตรงนี้ใช่ไหมพี่ผมอ่ะ ถ้าดีเจไม่มาเลยอ่ะพี่ต่อ
ใช่ ต้องรอ
โอเค
2 hours later.
ก็นี่ก็ถึง ที่ขายของกินนะครับ ที่เราจะมาถ่ายตอนคืนให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ไฟสวยมาก มีอะไรขายบ้างไม่รู้ แต่ไฟที่นี่กลางคืนสวยมาก อย่างกับเมืองจีนเลย ก็น่าจะมีร้านขายเพชร นี่ขายเพชรปะร้านทอง ร้านทองที่นี่อลังการมาก เข้าไปดูกันดีกว่า มีร้านทองขายอลังการมากเลย เราไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าเกรงใจเขา เราไม่เข้าดีกว่า แล้วก็ เฮ้ยมี KFC เว้ย เฮ้ยของน่าจะเป็นของกิน อันนี้น่าเป็นหม่าล่า มีนวด
เปิดกระบังลมปะล่ะ
เปิดกระบังลมเหรอลองเปิดดูให้เขาดูดิ มันจะมีร้านนวดจีนแผนจีนนะแผืนจีนปะวะ
อ ม น่าจะเป็นแผนจีน
จีน ร้านอะไรวะ
อ่านไม่ออกเลย
อุดมอะไรยอจีนทางมีเสื้อผ้าขาย
ร้านสเต็ก
มีร้านเต็ก ร้านหม่าล่า มี KFC ด้วยครับ KFC นี่เป็น KFC เหมือนบ้านแล้วปะวะ แต่ KFC ดูเงียบมากเลยนะ แบบจ่อยๆดูเมนูอะไรเหมือนบ้านเราปะ โอ้นี่ เมนูคล้ายบ้านเรา แต่ดูที่นี่มันเงียบนะวันนี้นะตอง มันเหมือนว่าแต่วันเสาร์นะไม่น่าเงียบนะใช่เราก็เดินไปเรื่อยๆนี่ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเลย หรือว่าเดินผิดฝั่งวะ นี่เอาตึกข้างหลังให้ดูนะดูแบบไกลๆนะตึกคาสิโนเขาเรียกตึกอะไรนะมงกุฎเหรอ
ใช่
สวยดี คือ เหมือนเราอยู่กวางโจวเลย
มีมินิมาร์ท
ลอง มินิมาร์ทที่นี่ก็จะเหมือนจีนเลยไหมเข้าไปดูกันดีกว่า มินิมาร์ทเหมือนจีนไหม โคกิน ลองกินอะไรนะพี่สอง
กินอะไร
ลองกินนมไหม
อืม
ของก็ของจีนเลยแหละ ของขนม เบียร์มีโอด้วย
เหล้า
แต่มันไม่ดูเงียบป่ะ หมึกดึบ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 จีน ใช่ป่าวะดึบหมึกดึบ หมึกดึบ
หมึกกบ
ก็เป็นสินค้าจากจีนหมดเลย ส่วนใหญ่ว่าที่เป็นคนจีนนะ ก็ เป็นสินค้าจากประเทศจีนนะฮะเลยเพราะว่า เขตปกครองพิเศษที่นี่เขาเป็นคนจีนดูแลนะครับร่วมกับคนลาวนะแล้วก็เมียนมา ก็ ไม่อันตรายอย่างที่คิดนะ ไม่ได้อันตรายแล้วก็บุคคลก็เงียบๆนะครับคนก็ทำธุรกิจของเขานะครับตาม ที่ใครหลายคนมานะครับ ก็ปลอดภัยดีครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอะไรเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราหาอะไรถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้มันมืดพี่ต่องเขาไปซื้อเค้กกันดีกว่า
ชื่อ
นี่สามารถ จ่ายเป็น True Money Wallet ได้นะครับที่ Alipay เดี๋ยวเรามาดูเค้กขนมปังกันดีกว่าพี่ต่องเลือกอันหนึ่ง พี่ต่องลองเลือกอ่ะ เลือกสักอันหนึ่งกิน
โอริโอไหม
ได้แล้วแต่ลองดิเออแต่ดูน่ากินเดี๋ยวโอริโออ่ะ กล่องเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ละ
น่ากินอ่ะAlipay โอริโอ3ชิ้นนะครับ100 บาทก็เท่ากับ20 หยวน
อืม
20 หยวนเพราะที่นี่เป็นใช้ค่าเงินหยวนขอบคุณครับ
อืม
เราได้เค้กแล้วเดี๋ยวเราเอาไปกลับกินกันว่าอร่อยไหม พี่ตอบหน้าชอบอันนี้
สายหวานสายหวาน
วันนี้ มันดูเงียบอ่ะไม่มีคนเลยหรือว่าเรามาผิดวันวะ
เออเราไม่รู้ว่าวันไหนเป็นแบบว่าที่เขาจะแบบเดินกันหรืออาจจะเป็นวันพุธหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไง
เดี๋ยวเราจะลองเดินไปเรื่อยนะถ้ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเราจะไปถ่ายตรงที่เขาจุดโชว์ไฟเยอะๆนะถ้าเท่าที่เห็นได้เพราะว่าเราไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเวลาเราต้องจะไปเล่นแล้ว
อืม
4 ทุ่มครึ่งเราวันนี้เราพลาดตรงที่ว่าเราบินมาเย็น
ใช่
เรามาถึงนี่ก็6 โมงกินข้าวอะไรเสร็จ6 โมงแล้ว นี่ก็ 2 ทุ่มครึ่งเกือบ3 ทุ่มแล้วครับเพราะว่าผมเล่น 4 ทุ่มครึ่งก็เดี๋ยวต้องอาบน้ำแต่งตัว ไปเตรียมตัวที่ร้านก่อนเพราะว่ามาถึงก็ช่าง sound ไม่มาเราไม่ได้เช็ค sound นะครับเราก็เลยทำอะไรกันไม่ได้ตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราใครจะมาที่นี่นะครับ มาเที่ยว แบบมีคาสิโนเที่ยวของกินอะไรเงี้ย ถ้าอยากเปิดประสบการณ์นะครับผมว่าที่นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
ใช่
พวกมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแต่ว่าเราก็ต้อง safe ก็เป็นคนไทยก็ save ตัวเองก็ดีครับก็ถ้าใครไม่ชอบคาสิโนหรือว่าอยากมาถ่ายแบบ feel เมืองจีนที่ไม่ต้องไปไกลอ่ะก็มาที่นี่ก็ได้ครับแต่เรื่องส่วนเรื่องเพลงเราก็จะเล่น
อืม
feel แบบสายย่อไทยครับผสมกับเวียนนา house อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้อ่ะเพราะมันมีคนเวียดนามฟังด้วยนะครับแล้วก็จะอาจจะ เล่นแนว hard dance นิดหน่อยถ้าเขา ฟังนะครับแต่เขาจะรับวัฒนธรรมไทยมาเยอะครับเรื่องเพลงครับส่วนใหญ่นะ เท่าที่เห็นนะไม่ใช่ว่า เราจะเปิดแต่สายย่อนะผมมาเปิดทุกแนวแหละแต่ว่า สิ่งที่คนฟังผมอะหรือว่าลูกค้าฟังก็จะฟังผมในแนวนี้นะครับ คนต่างชาติเขาจะจำผมได้ในแนวนี้ เพราะผมไปเล่นลาวมากี่ครั้งผมก็จะเล่นแนวนี้ผสมกันไปกันมานะครับ เอาใจลูกค้ามากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้าพาไปเดินดูไฟเดี๋ยวไม่ไหนมาเพราะมันไม่มีอะไรแล้วมันก็จะมีแค่ร้านหม่าล่ามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะถ่ายให้มันดูยืดเยื้อนะ
อืม ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวเราพาเดินตัดไปถึงตรงนู้นดีกว่าตรงไฟเลย
อืม
ดูบรรยากาศโดยรอบว่าสวยไม่สวยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดไปบรรยากาศที่ผับเลยดีกว่าเราจะได้คลิปเราจะได้ไม่ยาวมาก เพราะว่าเรามาผิดเวลาด้วย เราจะเก็บเท่าที่เก็บได้ให้ดูแล้วกันนะครับ ข้างหน้าก็มีโชว์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า
โชว์จะมีวันพุธกับวันเสาร์
อันนี้จะเหมือนเวนิสอ่ะเขาบอกว่าเวนิสใช่ปะ
ใช่
ที่พี่เขาบอกเวนิสใช่ปะ
ใช่
บรรยากาศก็แบบ จีนเลยอ่ะ สวยนะแบบไฟเฟยบ้านเขาแบบคนจีนเป็นอะไรกับเรื่องไฟส่องฟ้าสว่างความสว่างมากเลยอ่ะดูตึกนู้นดิ ตึกคาสิโนอ่ะ นะ
อืม
ไฟแบบว่า สวยอ่ะ
ใช่
ดูแค่นี้สบายตามากเลยนะ เท่าที่เราดูมาก็จะไม่มีอะไรมากแล้วประมาณนี้นะหรือว่าเรามาผิดวันไม่รู้นะ
ใช่
มันก็เลยถ่ายอะไรไม่ได้มากแล้วก็เดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศคนเที่ยวตอนคืนกันดีกว่าเดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัว เปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวเราไปทำการแสดงของเราดีกว่าว่าคนนี้เขาจะสนุกกับเราขนาดไหนเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศความสนุกของที่ร้านทองหล่อ คิงโรมันให้ดูนะครับ โอ้ยคักไหน
ไป
ผมลืมบอกนะครับรถที่อยู่ด้านนี้เห็นไหม รถทุกคันเนี่ย อันนี้เป็นรถทะเบียนลาวใช่ไหมทะเบียนลาวทะเบียนลาว คืนนี้ขับข้ามกลับไปลาวได้นะแต่ถ้าเป็นรถเห็นไหมที่ไม่มีทะเบียนไหนดูให้เขาดูเนี่ยอย่างเอาผ่าคันนี้1599ก็จะเป็นเลขหมายเลขของที่นี่นะครับ2331 2828เนี่ยเห็นป่ะถ้าเป็นเลขที่นี่รถก็หมายถึงว่ารถที่มีทะเบียนที่ตรงนี้นะครับใช้ได้แค่เขตปกครองพิเศษที่นี่เท่านั้น ไม่สามารถขับออกลาวได้ออกพม่าได้ เพราะว่าอยู่ในการคุ้มครองของ เขตนี้นะครับ เขาคนจีนเขาคุ้มครองเขตนี้เฉพาะรถที่ ซื้อใช้ในเขตนี้ขับได้แค่ในเขตนี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถไป นอกพื้นที่ของเขตปกครองพิเศษคิงโรมันได้นะครับเราบอกไว้ให้ฟังว่าเห็นรถไม่มีทะเบียนไม่ทะเบียนเนี่ยคือมันเป็นรถที่สามารถใช้ได้เฉพาะ ในเขตของคิงโรมันเท่านั้นนะครับผมจากถามผู้ที่อยู่ที่นี่มาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถทะเบียนลาวอย่างนี้ ก็คือเป็นรถของคนลาวนะครับก็คือขับกลับบ้านได้ขับกลับลาวได้แล้วที่เหลือพวกนี้ก็คือจะอยู่ในได้แค่ที่เนี้ยแต่ที่นี่แปลกนะจะใช้แต่เอาผาด เอาผาด10เอาผาด30แต่ไม่เห็นเอาผาด20เลยนะตั้งแต่มาเอาผาดยังไม่เจอเอาผาดตัวเราเลย
ไม่เจอสักคัน นี่10
มีแต่เอาผาด10อย่างเดียวเลยอะไรที่นี่คือถ้ารถจะพังอย่างที่ไปเยอะไปอยู่ที่ไทยก็ใครใช้เอาผาด10ก็คือมีอะไรซ่อมเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวเจอที่ขอบละ
2 hours later.
วันนี้เรากำลังจะไป
ทองหล่อไปแล้วนะ
ทำงานละทองหล่อ
อันนี้
Let's go now
ชุดออกรบ
everybody yes let's go
พูดเหี้ยอะไรวะ
นี่ไง
มัวซั่วมัวซั่วเสียเฉยเลยสัส
เชีย
เดี๋ยวเราไปทำงานที่ร้านนะครับเดี๋ยวรถมารับแล้ว ดูว่าวันนี้พี่ไหลเอลสว่านจะใช้งานได้ผลหรือเปล่า ฟอนต์อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมึงฟอนต์อยู่ไหนอะอ๋อล้อซ้ายเนี่ย
อืม
อันนี้ชุดออกรบนะครับของพี่ไหลนะอันนี้เขาเรียกว่าเต็มส่งนะครับถ้าผมตกเมื่อไหร่คือ เสร็จแน่
นี่ฮาวนี่ฮาว
เนี่ยเอา
อย่างนั้น หากจะทิ้งกันก็คงตามใจ ว่าไง ยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องถูกอีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว อีกทีจะสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะทำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที เมื่อว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันพร้อมจะรักคราวนี้ ไม่ตาย
มันมากโคตรมันได้ติดเยอะด้วย ดูแลดีร้านดูแลดีมากยอด
บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย เดี๋ยวถ้าตื่นกินอาหารเช้าทันนะเดี๋ยวจ่ายให้ดูนะ
ทีมงานเจ้าของร้านดูแลดีมาก อาหารเสิร์ฟดีมาก
ถ้าตื่นกินอาหารเช้าทันเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนนี้ขอพักก่อนเหนื่อย ขอบคุณชาวสปป.ลาว ทุกประเทศแล้วกันที่เนี่ยผมไม่รู้คนที่ไหนบ้างอ่ะ ขอบคุณมากๆผมฝากร้านทองหล่อด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ สุดท้ายแล้วผม มาคิงโรมันก็เหมือนมาจีน วันนี้สนุกมากนะครับที่ได้มาเล่นที่คิงโรมันนะแล้วก็ รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับไม่ได้อันตรายอย่างที่ดูในคลิปมานะครับผมว่าใครที่อยากมา จะบอกไงอ่ะถ้าเป็นคนไทยมาก็มาถ้าอยากมา enjoy กับการคาสิโนก็ได้หรืออยากมาลองใช้ชีวิต ในแบบ อยู่ในความเป็นเมืองจีนนะครับก็ได้นะครับผมว่าโอเคนะไม่ได้อันตรายอย่างที่แล้วก็ราคาอาหารค่อนข้างไม่แพงนะครับผมก็มากินมาล่าทิ้งท้ายกับพี่ต๋องนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปไหนก็พยายามจะถ่ายให้มากที่สุดนะครับว่าสนุกแค่ไหนนะครับความมันในการทำงานของผมนะ แต่เนี่ยขอกินหม่าล่าก่อนลองดูว่าหม่าล่าที่เนี่ยอร่อยไหม Let's go.
แล้วเราก็ ตื่นมากินอาหารเช้าทานกันนะครับ เดี๋ยวว่าคลิปจะปิดแล้วนะครับสุดท้ายเราได้กินอาหารเช้านะครับ นี่อาหารเช้าที่นี่ก็เป็นไง มีของกินแบบ หลากหลายมากมายเลย เฮ้ย อุ้ย ขนมหวานเค้กสายหวานขนมปังเฮ้ยที่จัดน่ากินมากเลยนะ อาหารเช้านี้ก็จะเป็นหลากหลายนะครับไม่ได้มีแต่
เป็น
ไม่ได้มีอาหารจีนเดียวนะ
สลัด
บางอร่อย มีสลัดด้วย มีสีผักสดมากเลย มี อะไรบ้างนะ ข้าวผัด อันนี้เป็นอะไรต๋อง อ๋อน่าเป็นอาหารจีนนะครับ พวกเครื่องปรุงหม่าล่า มีติ่มซำด้วย ของกินตอนเช้าที่นี่ดีมากเลยอ่ะ จะบอกว่า very good มังกรตื่นไม่ทันเสียดายด้วยนะครับ ของกินไม่เลือกเยอะแยะมากเลยอ่ะ โหกินไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนี่ย ดีทั้งนั้นเลย นี่มีอะไรไข่ต้ม มีถั่ว มีข้าวโพดแดงด้วย ก็เป็นอาหารจีนส่วนใหญ่ ให้ดู
คิดถึงบ้าจ่างเลยอ่ะ
เอ๊ะคิดถึงมาจ่างมีมันแบบมีอาหารจีนทุกอย่างเลยแบบ
อาหารเช้า
คือของกินแม่ง จีน ญี่ปุ่น
นานาชาติ
เราไปหาอะไรกินตักกินก่อนดีกว่าตอนนี้
อืม
เริ่มเลยดีกว่า อาหารนี่นะครับเดี๋ยว งั้นผมขอตัว ไปกินอาหารเช้าก่อนแล้วว่าต้องเตรียมตัวกลับตอนประมาณเที่ยงๆแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ได้มาคิงโรมันรู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็ขอให้ได้มานะได้เจอกันทุกคนนะขอบคุณชาวสปป.ลาวแล้วชาวที่มาชาวจีนที่นี่หรือว่าคนที่ที่นี่มาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย ผมกับพี่ต๋องขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจฟนะเว้ยแล้วเจอกันสนุกแน่นอนรับรองติดต่องานได้ที่พี่ต๋องแต่งเลยนะครับไลน์เลยนะต๋องแต่ง
ตองแตง6688ครับ
นี่ทักมาได้เลยนะครับว่างตลอด 24 ชั่วโมงตอนนี้ See you good time ปุ๊บ